ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะอัดคลิปวิดีโอเพื่อประกอบหนังสือคู่มือสอบใบขับขี่ภาษาไทยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่หลายคนจะงงค่ะ แต่ว่าลองค่อยๆฟังกันนะคะ อาจจะช่วยได้นะคะ เอาไว้ประกอบหนังสือเล่มนี้นะคะ จากหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเรื่องเดือนที่ต้องนำรถไปตรวจสภาพหรือ Inställelsemånad นะคะ คือเดือนเดือนนั้นนะคะ และ Inställelsetermin คือช่วงเวลาที่อนุญาตให้นำรถไปตรวจสภาพได้ มันมีทั้งหมด ห้า เดือนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆคุยไปทีละข้อนะคะ อันดับแรกเลยที่เราควรจะทราบก็คือว่า Inställelsemånad นั่นก็คือ เดือนที่ต้องนำรถไปตรวจสภาพใช่ไหมคะ ตัวเลขท้ายรถเนี่ย ตัวตัวเลขทะเบียนเนี่ยนะคะ มันจะลงท้ายด้วย หนึ่ง ก็ได้ สอง ก็ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทั้งหมดมีอยู่ สิบ ตัวนะคะ ตัวเลข สิบ ตัว แต่จำนวนเดือนเนี่ย มันมีทั้งหมด สิบสอง เดือน ดังนั้นเขาจะต้องตัดเดือนออกไปก่อน สอง เดือน เพื่อที่จะเอาเดือนมาจับคู่กับตัวเลขให้มันได้ ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ แล้วจะตัด สอง เดือนไหนดีล่ะ มันถึงจะดี ทางนี้เขาก็ฉลาดเขาก็คิดว่าโอเค ตัดเดือนพฤษภากับมิถุนาออกไปก่อนดีกว่า ไม่ต้องให้มันมาจับคู่กับตัวเลขตัวไหน เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงก่อนฤดูกาลพักร้อนนะคะ ที่คนสวีเดนจะออกเดินทางท่องเที่ยว แล้วช่วงนี้เขาจะนำรถประเภทอื่นมาตรวจสภาพกันด้วยเยอะ นอกเหนือจากรถยนต์แล้วนะคะ ก็จะมีการเอารถบ้าน รถคาราวาน รถมอเตอร์ไซค์มาตรวจสภาพ ดังนั้นเขาจึงสงวนเดือนสองเดือนนี้ไว้สำหรับเผื่อให้รถประเภทอื่นด้วยนะคะ ด้วยเหตุผลนี้เวลาจับคู่มันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ ตามตารางนี้เลยนะคะ ตัวเลขทะเบียนที่ลงท้ายด้วยหนึ่งจะคู่กับเดือนมกรา สองคู่กับเดือนกุมภา สามคู่กับมีนา สี่คู่กับเมษา พฤษภาข้าม มิถุนาข้ามนะคะ มาอีกทีห้าไปคู่กับกรกฎา หกคู่กับสิงหา เจ็ดคู่กับกันยา แปดคู่กับตุลา เก้าคู่กับพฤศจิกา ศูนย์คู่กับธันวา เดือนเหล่านี้ที่จับคู่กับตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเขาเรียก Inställelsemånad นะคะ คือเดือนที่ต้องนำรถไปตรวจสภาพ แต่คนสวีเดนเข้าใจดีค่ะ เขาเผื่อว่า โอเค เลขหนึ่งมันตรงกับเดือนมกราก็จริง แต่คุณสามารถเอารถไปตรวจสภาพได้ล่วงหน้า สอง เดือนนะคะ ก็คือพฤศจิกา ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราเนี่ยตรวจได้ แล้วก็แถมให้อีก สอง เดือนคือกุมภากับมีนานะคะ สรุปแล้วทั้งหมดเป็น ห้า เดือนนะคะ คือก่อนล่วงหน้า สอง เดือน แล้วก็เดือนของมันเอง แล้วก็หลัง สอง เดือนนะคะ รวมทั้งหมดเป็น ห้า เดือน ช่วงเวลา ห้า เดือนนี้เขาเรียก Inställelsetermin นะคะ โอเค ค่อยๆคิดตามนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวเลขทะเบียนมันลงท้ายด้วยเลขสี่นะคะ แล้วก็มาดูเลขสี่มันตรงกับเดือนเมษา Inställelsemånad คือเมษานำรถไปตรวจสภาพได้ล่วงหน้าสองเดือนก็คือนำไปตรวจได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาแล้วนะคะ แล้วก็หลังเมษาไปอีกสองเดือนก็คือมิถุนาถึงสามสิบมิถุนา ดังนั้นถ้าเลขทะเบียนลงท้ายด้วยสี่สามารถนำรถไปตรวจสภาพได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง กุมภานะคะ ไปจนถึงสามสิบมิถุนา ต่อไปถ้าเลขทะเบียนลงท้ายด้วยเลขห้าล่ะคะ ห้าดูตารางมันตรงกับกรกฎาถ้าเอาไปตรวจล่วงหน้าได้สองเดือน ก็แสดงว่ามันไปตรวจได้ตั้งแต่เดือน เดือนพฤษภานะคะ พฤษภามิถุนากรกฎาให้หลังสองเดือนก็คือกรกฎาเอ้ยสิงหากันยา สรุปถ้าลงท้ายด้วยเลขห้านะคะ สามารถนำรถไปตรวจสภาพได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาไปจนถึงสามสิบ กันยานะคะ แล้วก็ตามตัวอย่างในหนังสือคือถ้าลงท้ายด้วยเลขหกนะคะหกมันตรงกับเดือนสิงหา แสดงว่าสามารถนำรถไปตรวจสภาพได้ตั้งแต่ มิถุนาแล้วก็ไปจนถึงตุลาเลยค่ะ ทั้งหมดห้าเดือนเนี่ยค่ะเขาเรียก Inställelsetermin นะคะ โอเคนะคะ ถ้าเลขทะเบียนรถลงท้ายด้วยเลขศูนย์ล่ะคะ ศูนย์มันตรงกับธันวา แสดงว่าเราสามารถนำรถไปตรวจสภาพได้ตั้งแต่หนึ่งตุลานะคะ แล้วบวกไปอีกสองเดือนหลังธันวาก็คือกุมภา ถ้าลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะคะ สามารถเอารถไปตรวจสภาพได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะคะ ไปจนถึงยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้ากุมภาขึ้นอยู่กับว่าเป็นปีปีอะไรนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ อันดับแรกนะคะ ดูว่าตัวเลขตัวไหนตรงกับเดือนอะไร แล้วหลังจากนั้นก็บวก ไปสอง ก่อนสองหลังสองนะคะ ตามตารางนี้นะคะ ดูตารางนี้ไว้นะคะ แล้วเขาข้ามเดือนไหนคะเขาข้ามเดือนพฤษภากับมิถุนาเหตุผลเพราะอะไรคะ เหตุผลช่วยจำก็คือว่าสองเดือนนี้มันเป็นช่วงเดือนก่อนฤดูกาลพักร้อนนะคะเขาต้องสงวนเวลา เผื่อไว้สำหรับรถประเภทอื่นนะคะโอเคนะคะ เราฟังแล้วอาจจะไม่คุ้นเคยนะทำไมเลขห้ามันไปจับคู่กับเดือน กรกฎาได้ล่ะ เลขห้ามันควรจะเป็นพฤษภาเนาะ คิดแบบคนไทยแล้วอาจจะงงค่ะ ดูตารางงง เพราะฉะนั้นให้สูตรค่ะ ให้สูตร เพราะคนไทยเราชอบสูตร ถ้าไม่ถนัดที่จะคิดแบบนี้ดูตารางแบบนี้นะคะ ให้คิดสูตรก็ได้ค่ะว่า สูตรว่าอย่างนี้นะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะคะ สูตรบอกว่า ให้แบ่งตัวเลขสุดท้ายของเลขทะเบียนรถเนี่ยเป็น สองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือเลขหนึ่งถึงสี่ให้ใช้สูตรก่อนสองหลังสอง ก็คือถ้ามันเป็นเดือนอ่าถ้ามันเป็นเลขหนึ่งถึงเลขสี่นะคะ ก็หนึ่งก็ตรงกับมกรา สองกุมภาสามมีนาสามเมษาใช่ไหมอ่าอ่าสี่เมษานะคะ ก็ก่อนสองเดือนหลังสองเดือนเหมือนที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ ยกตัวอย่างก็ไปไล่เช็คกับตัวอย่างเดิมที่มะกรูดอธิบายให้ฟังเมื่อกี้แต่ใช้สูตรแทนนะคะลองลองคิดดูว่ามันคำตอบจะออกมาตรงกันไหมมันตรงกันแน่นอนนะคะถ้าไม่ตรงแสดงว่าเราคิดผิดค่ะ ต่อไปนะคะสูตรตัวที่สองเมื่อกี้กลุ่ม A นะคะกลุ่มที่หนึ่งคือถ้าตัวเลขที่ลงท้ายด้วยหนึ่งถึงสี่เนี่ยให้ใช้สูตรก่อนสองเดือนหลังสองเดือนนะคะก่อนชื่อเดือนของมันนะคะแต่ถ้ามันเป็นเลขห้าถึงเลขศูนย์ถ้าเลขทะเบียนลงท้ายด้วยเลขห้าถึงเลขศูนย์เนี่ยให้ใช้สูตรชื่อเดือนบวกไปอีกสี่โอเคมาทดสอบกันนะคะมาพิสูจน์มาพิสูจน์สูตรนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยเลข ห้าใช่ไหมคะให้ใช้ชื่อเดือน ห้าตามคนไทยปกติปกติเราจะคุ้นว่าห้ามันคือพฤษภาแล้วบวกไปอีกสี่ก็คือพฤษภาหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นถ้าลงท้ายด้วยเลขห้าสามารถนำรถไปตรวจสภาพได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาไปจนถึงวันที่สามสิบกันยา ไปลองใช้วิธีคิดทั้งสองแบบนะคะแบบแรกที่มะกรูดอธิบายยาวแบบที่คนสวีเดนเขาคิดกันแต่ถ้าคนไทยเรารู้สึกไม่คุ้นกับว่าเดือนห้าจะต้องไปตรงกับเดือนกรกฎาคมมันไม่คุ้นใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่งเป็นสูตรนะคะว่า ให้แบ่งเป็น เลขหนึ่งถึงสี่ให้เป็นกลุ่มที่หนึ่งให้ใช้สูตรก่อนสองหลังสองนะคะ แล้วเลขห้าถึงเลขศูนย์เนี่ยเป็นกลุ่มที่สองให้ใช้สูตรชื่อเดือนบวกไปอีกสี่นะคะ โอเคนะคะทดลองดูค่ะแล้วคำตอบจะเท่ากันถ้าเกิดลองแล้วไม่ได้ก็มาเช็คจากตารางในหนังสือก็ได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะถ้าสมมุติว่า เห็นว่าข้อมูลเป็นประโยชน์ก็อุดหนุนก็ได้นะคะหนังสือคู่มือสอบใบขับขี่ภาษาไทยค่ะขอบคุณมากค่ะขออย่างเดียวขออย่าก๊อปปี้หนังสือถ่ายรูปส่งให้กันนะคะเพราะไม่อย่างนั้นมะกรูดจะเป็นศิลปินไส้แห้งค่ะเพราะว่าเวลาทำงานก็ตั้งใจทำอยากให้มันออกมาดีแต่ก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะยังไงจะพยายามสร้างสรรค์ผลงาน ออกมาแบ่งปันให้นะคะในส่วนที่แบ่งได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ